ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาที่หลักกิโลให้โชคครับพี่น้องเนาะพอดีมื้อนี้ก็สิมาขอโชคลาภครับพี่น้องอยู่ที่หลักกิโลให้โชค เอาสิครับพี่น้องตอนนี้พอดีอยู่กับอาจารย์ป้อมเนาะเดี๋ยวใส่อาจารย์ป้อมให้แนวทางให้พี่ให้น้องหรือให้ เอฟ ซี บ่าวสิงคานก่อนเนาะอาจารย์ป้อมครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิมีแนวทางแบบไหนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเขียนเลขให้อยู่เนาะ เก้าห้าสาม เก้าห้าสี่ ครับพี่น้องเนาะเอาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอาจารย์ป้อมกันเนาะ พอดีว่าอาจารย์ป้อมเพิ่นไปลงเลขครับเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนเราไปลงเลขครับพี่น้องก็เว้าบ่ค่อยถนัดปานใดเนาะ เราไปลงเลขครับพี่น้องเนาะ พอดีมีต้นผ้าพาเนาะ ต้นผ้าพาเป็นต้นบกครับพี่น้องเพิ่นเลยไปลงเลขเนาะ ต้นบก ตอนนี้เพิ่นลงมาแล้วล่ะ เพิ่นกำลังเขียนให้แนวทางเนาะเฮาก็มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่ามีตัวใดแน่เนาะ เก้าห้าสาม เก้าห้าสี่ เจ็ดหนึ่ง ห้าสาม เก้าห้า สี่ห้าครับพี่น้อง ที่เพิ่นลงต้นบกครับพี่น้องเนาะ เพิ่นไปทำพิธีอยู่ลงอยู่ต้นบก ไปขออยู่ต้นบกเนาะเฮ็ดพิธีอยู่ต้นบกก็ไปขอครับพี่น้องเราว่ากินเหล้าหมดกักหนึ่งบุหรี่ดูดอีกมวนหนึ่งเมาเลยเมื่อคืนแล้วว่ะพอดีเราโทรหาอยู่แต่บ่ได้มาเนาะก็เลยมาเอาแนวทางนี่ครับพี่น้องที่เรามักเนาะที่เราเน้นเก้าห้าสามครับพี่น้องเนาะแล้วก็ห้าสามห้าสี่ครับพี่น้องที่อาจารย์ป้อมเพิ่นเน้นให้เนาะเน้นให้คือกาวงกลมให้ครับพี่น้องเนาะกาวงกลมให้เลยคือเน้นตัวนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ครับอาจารย์ป้อมครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองก็มาที่หลักกิโลให้โชคเนาะมาฮอดกับพ่ออาจารย์ป้อมพอดีครับพี่น้องปุ่นเพิ่นสีไปเนี่ยต้นบกครับพี่น้องต้นบกเกือบตายแล้วละแต่ว่ามีโกนครับพี่น้องโกนตั้งแต่เงาจนฮอดปลายเลยเนาะต้นบกต้นนั้นครับพี่น้องแนมไปเห็นอยู่พอดีเมื่อคืนเพิ่นไปลงเอาครับพี่น้องเราว่ากินเหล้าหมดกักหนึ่งเอาเหล้าไปลงน้ำครับน้องแล้วก็ดูดยาซ่องหมดม้วนหนึ่งเลยแล้ววะเอาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ครับ เอาหาพันเปอร์เซ็นต์แล้ววะครับพี่น้องเราให้หาพันเปอร์เซ็นต์เด้อขออาจารย์ป้อมครับพี่น้องเราไปลงเอาต้นบกเนาะต้นบกถือผ่าพาครับพี่น้องเนาะกับพระท่านตายเนาะถือผ่าพาวันนี้ก็มีโกนโกนตั้งแต่เงาจนหอดปลายได้พี่น้องต้นบกต้นนี้เดี๋ยวจังหน่อยให้เราอธิบายเรื่องเลขก่อนสิพาเราไปเบิ่งต้นบกเนาะพี่น้องนี่เพิ่นเน้นเลยครับห้าสามครับห้าสี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่เอาก็เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณได้พี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเนาะพี่น้องพูดแล้วว่าดูดยาแล้วว่าโอ้ดูดยายังคักเลยแล้วว่าเมิดมวนนึงกินเหล้าเมาอีกแล้วว่าเมื่อคืนเราไปไปลงเอาเนาะมันโทรหาผมเองบ่าวสิงคานก็บ่ได้มาเนาะเมื่อคืนติดธุระก็เลยบ่ได้มาครับพี่น้องโทรว่าเพิ่นสิลงเอาเลขเนาะอยู่ที่หลักกิโลให้โชคได้มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานมานี่ครับพี่น้องมาเพื่อเฮ็ดคลิปเป็นแนวทางพี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเด้อนี่ครับเลขอาจารย์ป้อมที่ลงเอาเมื่อคืนเนาะเก้าห้าสามเก้าห้าสี่เจ็ดหนึ่งห้าสามเก้าห้าห้าสี่ครับพี่น้องอ่ะเพิ่นกำลังอธิบายอยู่เนาะพี่น้องเฮาเดี๋ยวเบิ่งได้กันเรื่อยๆมื้อนี้ก็มาตามตัวเลขให้ครับอาจารย์ป้อมครับเดี๋ยวตัวนี้เป็นเลขที่อาจารย์ป้อมเพิ่นลงเด้อพี่น้องเพิ่นลงเอาเดี๋ยวจังน้อยผมเองบ่าวสิข้านก็ใส่เพิ่นไปจุดธูปให้อีกเนาะไปขอตาจันตาเซยายมีอีกเทื่อนึงครับพี่น้องเดี๋ยวจังน้อยเนาะให้เพิ่นเว้าตัวนี้ก่อนเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวเพิ่นลงครับพี่น้องเนาะว่าเลขธูปงวดวงหนึ่งของอาจารย์ป้อมมันเข้าครับพี่น้องเนาะเลขธูปเพิ่นเข้าเพิ่นยังบ่ทันได้จูดเพิ่นว่าตัวนี้เป็นเลขเพิ่นไปลงเอาน้ำต้นบกครับพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้องต้นบกเนาะนี่ต้นบกที่อาจารย์ป้อมเพิ่นมาลงเอาเลขครับพี่น้องนี่ก็สิเป็นโกนครับพี่น้องนี่เป็นหูบักใหญ่เลย
อืม โอ
โกนสุดป้ลายเลยได้พี่น้องนี่ด้านนี้ก็สิตายข้างหนึงต้นบกเนี่ยบ่ทันตายครับพี่น้องเหลืองาหนึ่งเนาะนี่ครับพี่น้องหมอง้เพิ่นเฮ็ดพิธีเมื่อคืนนี่ยาสูบเพิ่นว่าสูบหมดมวนหนึงเลยครับพี่น้องเฮานี่ครับตัวเลข
โอ มาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หนึ่งเพิ่นว่าให้ฟังอยู่อยู่หมองเพิ่นนอนแล้วเนาะหมองเพิ่นพักแล้วก็เลยเพิ่นพามาเบิ่งต้นบกอีกรอบหนึงครับพี่น้องหมองเพิ่นเฮ็ดพิธีเอาเลขเนาะ
พี่น้องครับ
เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวสิงค้าเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงค้านะครับผมนี่กินเหล้าหมดกักหนึงแล้วว่ะพี่น้องเมื่อคืน
เออ นี่นะว่าจะป้อม
ลงเลขกินเหล้าหมดกักหนึงแต่อาจารย์ป้อมเราบ่กินเหล้าได้พี่น้อง
นี่นะ นี่เลยใช่ไหม โอ้
เอาเหยียบอยู่เลยแล้วว่ะพี่น้อง
ย เหยียบไปเลยครับพี่น้องครับเหยียบไปเลยอืม
เหยียบไว้เลยแล้วว่ะ มันใจแห้งพี่น้องนี่มันใจแห้งนี่เก้าห้าสามมันใจแห้งครับ
แล้วก็มาแน่นอนพี่น้องครับ
เออมันใจแห้งนี่ครับพี่น้องเฮา ต้นบกผาพาเด้อพี่น้องนี่ อาจารย์ป้อมมันมาลงเอาเลยครับเป็นต้นบกผาพาเนาะ นี่ครับพี่น้อง เป็นโกนจะสุดปลายเด้นี่พี่น้องเฮา โกนบางใหญ่หนึงแต่ว่าต้นบกบ่ทันตายเนาะ ตายขางหนึง เอาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้อง ทีมลงแล้วหายแล้ว <laughs> ของเขากับบ่จักเด้อพี่น้องเอาเบิ่งกันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะโยนไว้ที่ดินแล้วพี่น้อง ครับตัวเลขเนาะ ว่าเรามาลงเมื่อคืน เอา เราว่าจะได้หน่อยเนาะ หมันใจแห้งแล้ววะ นี่เอา หมันใจแห้งครับพี่น้องเก้าหาสามหาสามสี่หาเนี่ยหมันใจแห้งเนาะ เอาพี่น้องเข้ากับเบิ้งแล้วกับพิจารณาในญาตินะพี่น้อง เนาะเหยียบไปพร้อมครับพี่น้อง เหยียบแล้วมื้อนั้นที่ไปอยู่อันนี้ศาลปู่องค์ดำแล้วเหยียบเลยครับพี่น้องเนาะ ไอ้ส่วงแปดหาแล้วเหยียบเลย อยู่อิงติ่งเลยออกแปดหาตรงๆเลยครับพี่น้องสุดนั้นเนาะ เอานี่ครับพี่น้องเก้า ห้า เก้าห้าครับพี่น้อง สามเก้าห้าสามครับพี่น้อง ยกนิ่มเก้าห้าสามเลยพี่น้องเออหุ่น หุ่น เจ็ด หนึ่งครับพี่น้องเอา เจ็ดหนึ่งเนี่ยเป็นลางเด้อพี่น้องเจ็ดหนึ่งเป็นลางเด้อเราวะ เจ็ดหนึ่งเน้นลางอย่างเดียวเราวะเอาเบิ่งแล้วก็พิจารณาได้พี่น้อง ของอาจารย์ป้อมเนาะพี่น้องเฮา มื้อนี้ผมเองบ่าวสุขาดก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องเฮา นี่เพิ่นอวยพรให้ เอฟ ซี เนาะพี่น้องอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนให้มีโชคมีลาภแล้ววะ มีเงินมีทองกันให้ถึกเลขถึกเบอร์แล้ววะพี่น้องเฮา สาธุสาธุเฮงๆปังๆเด้ออาจารย์ป้อมเว้ยรวยๆครับพี่น้องเอานี่ตัวเลขเพิ่นครับพี่น้องผมเองบ่าวสุขาดขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่ง